สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย วันนี้เรายังอยู่ในโหมดของลิซ่าเหมือนเช่นเดิมนะครับวันนี้เรากลับมาคุยกันเรื่องของลิซ่าแล้วก็ร่วมเฉลิมฉลองไปกับเธอ หลังจากที่คว้า Best K-POP สำหรับเพลง Rockstar ที่ปาดหน้าวง K-POP ไปหลายวงเลยทีเดียว เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับเพราะว่าต่างมีการพูดถึงกันในวงกว้างโดยเฉพาะใน K-POP เองมีทั้งฝ่ายชื่นชมแล้วก็ฝ่ายที่ดราม่านะอย่างที่รู้ แต่ว่าที่เขาพูดถึงอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือโชว์นะโชว์ของลิซ่าสำหรับเพลง New Woman และก็ Rockstar นะครับโดยส่วนตัวนะครับชอบครับเปิดตัวด้วย New Woman นะนั่งอยู่บนกระจก แล้วเธอค่อยๆเพิ่มสเต็ปความร้อนแรงนะฮะด้วยการเดินมานะไปกว่านั้นก็คือการได้ยืนบนสายพานพอค่อยเลื่อนไปเรื่อยๆ และแฟนๆเนี่ยชอบมากนะฮะหน้าเวทีก็คือสนุกสนานไปกับเพลงของลิซ่าแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนะ feel เหมือนกับดูคอนเสิร์ตในยุค 90 นะฮะเหมือนกับไมเคิลแจ็คสันใครได้ดูคอนเสิร์ตไมเคิลแจ็คสันในช่วงที่ไมเคิลเสียนะโอ้โหโคตรอินตามดูทุกคอนเลยนะในตอนนั้นรู้สึกว่า feel อันนี้มันน่าตื่นเต้นแล้วก็มันระทึกมันเร้าใจอะนะเวลาดูคอนเสิร์ตเนี่ยทุกวันนี้ไม่ได้ละทุกวันนี้ต้องจับกล้องขึ้นมาถ่ายรูปไว้ก่อนฉันจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะแต่แอดเวลาไปดูคอนเสิร์ตไม่ค่อยจับกล้องขึ้นมานะอาจจะถ่ายไว้เป็นที่ระลึก 2-3 รูปพอไปดูเขาไลฟ์เขาอะไรเอาย้อนหลังแต่ทุกวันนี้เป็นแบบนั้นนะถ่ายกล้องกันทั้งคอนก็มีแต่ที่ที่ทำดีครับของ VMA ก็คือมีส่วนร่วมกับการโชว์คอนเสิร์ตนะเอายิ่งเห็นได้ชัดเลยนะใน Rockstar ไม่ต้องอะไรเยอะครับ perform บนเวทีด้วยความดุดันแข็งแกร่งนะแล้วนักเต้นเนี่ยก็โอ้โหเพิ่มความแข็งแรงนะโดยอินเตอร์ต่างชาติมากขึ้นมันเร้าใจนะสำหรับเราผมไม่รู้นะผมดูแล้วขนลุกนะอาจจะเพราะว่าเราชื่นชอบลิซ่าเป็นทุนเดิมก็ได้เราไม่รู้ความคิดของคนอื่นแต่ว่าตอนนี้ชักสับสนมีกระแส2ด้านนะฮะด้านแรกนี่ก็คือปล่อยปุ้งออกมาเลยซึ่งเป็นดราม่าค่อนข้างเดือดมากจากทางบิลบอร์ดนะครับเป็นสื่อที่มีอิทธิพลอยู่แล้วได้ออกมาพูดถึงลิซ่าในการโชว์ครั้งนี้บิลบอร์ดบอกว่าไงบิลบอร์ดเนี่ยให้ลิซ่าเนี่ยจาก16โชว์นะอยู่อันดับสุดท้ายเลยโอ้โหเกินไปหรือเปล่าพี่โดยให้เหตุผลว่าลิซ่าสมาชิกวง Blackpink ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามีทักษะในการออกแบบท่าเต้นที่ยอดเยี่ยมและภาพลักษณ์ที่ดึงดูดสายตาตอนที่เป็นสมาชิกวง Blackpink แต่การแสดงเดี่ยวใน VMA 2024 ทำให้รู้สึกว่าเธอแกว่งไกวและพลาดไปหลายจุดโดยเฉพาะ New Woman ควรได้รับพลังและกลิ่นอายของโรซาเลียบ้างและท่าเต้นของ Rockstar ดูแข็งแรงแต่ขาดความน่าสนใจนี่บิลบอร์ดว่ามาแบบนี้นะครับซึ่งถือว่าวิจารณ์ค่อนข้างหนักคือไม่กลัวหน้าแหกเลยนะฮะสำหรับบิลบอร์ดเองเพราะว่านี่ก็ไม่ใช่อีเวนต์ของเขาด้วยแต่เขาอาศัยว่าฉันมีอิทธิพลในวงการสื่อนะฉันมาวิเคราะห์แบบนี้สวนกระแสสังคมนะคือถ้าจะไปว่าลิซ่าแย่ที่สุดเนี่ยทำไมสื่ออื่นพูดไม่เหมือนกันทำไมยอด engage ต่างๆสวนทางกันเอาง่ายๆคนดู ยอดวิวของลิซ่าเนี่ย 3-4 ล้านนะซึ่งได้เยอะที่สุดจะบอกว่าลิซ่ามีแฟนคลับเยอะแล้วคนอื่นไม่เยอะเหรอนะผมว่ามันอยู่ที่ความ smooth ความดูแล้วมีความสุขหรือคุณอาจจะมองว่า lip sync เหมือนที่พูดกันแต่ต้องไปดูในคลิปที่แฟนๆปล่อยออกมานะเพราะว่าคลิปของ VMA เนี่ยดูว่ามันตัดเสียง backing track ดังนะเลยทำให้ดูเหมือน lip sync แต่ว่าถ้าดูคลิปจากแฟนๆหลายคนที่ถ่ายมาเหมือนน้องร้องสดนะพูดไม่ได้พูดหากจะบอกว่าการจัดอันดับใช่ไหมเอาในแง่ของแฟนๆก่อนนะในหน้าที่บิลบอร์ดเปิดให้โหวตเนี่ยลิซ่าก็ได้ผลโหวตเป็นอันดับหนึ่งนะขวัญใจมหาชนในการแสดงแต่สื่อใหญ่อีกสื่อหนึ่งอย่างคอสโมอันนี้เอาง่ายๆนะก็มาแสดงความเห็นต่างจากบิลบอร์ดเช่นกันบิลบอร์ดให้อันดับ16แต่คอสโมเนี่ยให้ลิซ่าอยู่ใน top 3นะครับโดยลิซ่าติดอันดับ2เขาบอกว่าโอเคตอนนี้ลิซ่าชนะรางวัล Best K-pop ในงานไปแล้วถึง2ครั้งฉันรู้ดีว่าการแสดงอันยอดเยี่ยมของเธอในการประกาศรางวัลนี้โน้มน้าวใครๆให้เข้ามาสู่เพลงนี้ได้ด้วยการเปิดตัวผลงานเดี่ยวชุดใหม่เสน่ห์ของเธอแผ่ซ่านออกมาอย่างธรรมชาติในเพลงสุดอลังการอย่าง Rockstar แม้ว่าโรซาเลียผู้ร่วมงานในเพลง New Woman ของเธอจะไม่ได้ปรากฏตัวบนเวทีแต่ลิซ่ายังสร้างความประทับใจที่รายล้อมไปด้วยกลุ่มนักเต้น dominatrix และซุ้มโค้งขนาดใหญ่เป็นรูปดาวอยู่ข้างหลังเธอไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตามดาวของเธอนั้นส่องประกายเจิดจรัสกว่าที่เธอเคยเป็นมาในขณะที่เธออวดโฉมบนแคทวอล์กที่เคลื่อนไหวได้ด้วยตนเองอันนี้ยกตัวอย่างแค่บางสื่อนะแล้วแฟนๆที่ไปดูในคอนเนี่ยเขาก็ยกให้ลิซ่าเนี่ยมาเบอร์ต้นๆเช่นกันมันก็รู้สึกว่าบิลบอร์ดย้อนแย้งหรือเปล่ากับสิ่งนี้ทั้งยอด engage ทั้งเสียงของสื่ออื่นๆด้วยผมจึงเอามาให้เห็นถึง2มุมมองแล้วจะได้ไม่ไปมองว่าอวยลิซ่าไงเพราะเราคนไทยแล้วก็อาจจะชอบไงคนอื่นเขาชอบด้วยหรือเปล่าเห็นไหมก็มีคนที่ชอบแล้วผลโหวตก็มาเป็นอันดับหนึ่งด้วยยอดวิวก็เยอะกว่าด้วยถามว่าบิลบอร์ดเนี่ยไปชอบใครบิลบอร์ดให้ทางด้านของซาบีน่าแน่นอนนะตัวผมเองได้ดูแล้วก็ยอมรับนะ ยอมรับในซาบีน่ายอดเยี่ยมจริงอลังการจริงโดยเขาให้ผลถึงความอลังการนั้นนะก็ดูมาตรฐานเขาน่าจะชอบ feel ใหญ่อลังการเหมือนกันนะคือโชว์ใหญ่จริงมีมนุษย์ต่างดาวมีเหาะเหินเดินอากาศนะก็เหมือนกันนะอย่างคอสโมเนี่ยก็ให้ซาบีน่าเช่นเดียวกันแต่บิลบอร์ดก็ไม่ควรให้ลิซ่าอยู่อันดับสุดท้ายหรือเปล่าเห็นไหมมันไม่ผิดนะที่ลิซ่าจะไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งเราไม่ติดเลยแต่ว่าอันดับสุดท้ายมันน่าเกลียดเกินไปผมว่าเป็นไงล่ะเปิดให้โหวตในบิลบอร์ดนี่ลิซ่าแหกคาถิ่นเลยทีเดียวนะครับกระนั้นนะฮะแฟนๆทั่วโลกนะก็ออกมาให้กำลังใจลิซ่าในครั้งนี้บอกเธอโคตรมีสปิริตเลยนั่นคือการโชว์ครั้งแรกของเธอภายใต้ค่ายใหม่ของเธอและเพลงใหม่ของเธอที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลยนะฮะดูฮะความคิดเห็นของชาวต่างชาติเขาว่ายังไงแม้ขนาดเกาหลีเองที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของการได้รางวัลแต่สำหรับโชว์แล้วเนี่ยฮะเกาหลีบอกว่าเขาภูมิใจในตัวลิซ่านะทำไมเล่นสดเก่งจังเนี่ยฮะแค่ดูวิดีโอก็ขนลุกไปหมดแล้วนึกไม่ออกเลยมันท่วมท้นขนาดไหนคุณเป็นตัวของตัวเองเซ็กซี่เรียบง่ายฉลาดและมีความสุขเนี่ยฮะลิซ่าบ้ามากในฐานะศิลปินเดี่ยวของเคป๊อปแสดงบนเวทีใหญ่ในต่างประเทศฉันภูมิใจที่สุดมุ่งหน้าสู่อนาคตเนี่ยฮะชาวต่างชาติท่านนี้บอกว่านี่คือการแสดงที่ดีที่สุดในงาน VMA การแสดงบนเวทีเธอสุดยอดมากเธอดูมั่นใจเนี่ยความเขียนต่อมาบอกว่าไปเป็นตัวแทนของเคป๊อปไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปเป็นความมหัศจรรย์ของตัวคุณเองลิซ่าเนี่ยฮะความเขียนต่อมาครับคุณโคตรสปิริตการแสดงของคุณดู เรียบง่ายไม่ซับซ้อน นี่คือการโชว์ของโปร นี่ไม่ใช่งานละครเวที แต่นี่คือการโชว์ของศิลปินที่ถูกต้อง อย่าแคร์คำพูดของคนอื่นมากเนี่ยฮะนี่คือความจริง ผู้คนตัดสินว่าเธอ lip sync แต่คุณต้องดูความเป็นจริง ในกล้องของแฟนๆ คุณได้ยินเธอร้องสดๆ เหนือ Black Tag ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า นั่นคือการแสดงความพร้อมของเธอ ในการมีคอนเสิร์ตของตัวเอง เธอเป็นนักแสดงที่ดีสุดยอดเลย ความคิดเห็นต่อมานี่บอกว่า ฉันไม่ได้โกหก เราเพลิดเพลินไปกับการแสดงท่าเต้นของเธอนั้น perfect เธอเอาอยู่ทุกการแสดงไม่จำเป็นต้องเยอะเกินไปในเวที แต่เธอนั้นเจ๋งที่สุด เธอน่าจะได้รับรางวัลออกแบบท่าเต้นยอดเยี่ยมด้วย ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเสียงชื่นชม ก็หวังว่าลิซ่าจะไม่ไปท้ออกท้อใจนะครับ ไม่เสียกำลังใจจากการโดนบิลบอร์ดตำหนิในครั้งนี้ ต่อให้จะไม่เห็นด้วยกับการมาสวนทางของบิลบอร์ดนั้น แต่ว่าจุดที่ติติงนะเราเอามาปรับปรุงแก้ไขได้ แต่อย่าเสียกำลังใจนะฮะจุดที่พลาดเราแก้ไขแค่นั้นเอง อย่างน้อยเราก็ยืนหนึ่งบนผลโหวตของแฟนๆทั่วโลก ยืนหนึ่งในยอด engage ต่างๆ และสื่อต่างๆ ด้วย รวมถึงผู้เข้าชมใน stage เวทีนั้นเองด้วยนะคนชมมีเยอะกว่าการตำหนินะฝั่ง Asian ฝั่งจีนของเราเองก็ไหนของเราเองว่างั้น <laughs> ช่วงนี้ดูขุยอันเยอะไปหน่อยนะไม่ได้นอนก็เลยเบลอๆไปเวจีนซะแล้วฝั่งจีนไม่ยอมเลย บอกว่าพวกคุณเนี่ยยุโรปเนี่ยพวกคุณแกล้งทำเป็นหูหนวกหรือยังไงเนี่ยหากคุณรู้สึกว่า lip sync เดี๋ยวคุณคอยดู World Tour คุณจะเห็นขั้นตอนที่สมบูรณ์แบบและจริงจังที่สุดเนี่ยขี้หูพวกคุณมากเกินไปเนี่ยแม้ว่าเธอจะตัวเล็กและธรรมดา แต่เราเปล่งประกายราวกับดวงดาวเนี่ยอย่างน้อยก็ทำให้ฉันมีความสุขมาก คือจีนนี่สุดยอดตรงไหนรู้ไหมคือเข้ารอตั้งแต่ตี 5แล้วก็ขึ้นสื่อใหญ่และติดเทรนด์ด้วยก็มาสู้กับพวกวิจารณ์ทั้งหลายนะฮะจีนนี่สุดยอดจริงๆนะอ่ะและท่านล่ะเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างนะอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้แอดเยอะๆนะแอดต้องการ 100,000 sub ให้ได้ อยากได้โล่แล้ว ให้พ่อใหญ่ได้สุขสมอารมณ์หมายด้วยเถินกด Subscribe กันเยอะๆ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ